สวัสดีครับเพื่อนๆเกเตอร์นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบอลนะครับผมคลิปนี้ผมกำลังเดินทางไปที่
ปื๊ดเข้ารถ
อำเภอภูสิงห์ครับนี่นะครับผมอำเภอภูสิงห์สามกิโลนะครับผมบ้านโคกใหญ่ห้ากิโลเนาะ เส้นทางนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วครับรอบนึงรอบนี้มาถ่ายอีกรอบนึงครับผม มาอัปเดตใหม่นะครับผม เส้นทางที่จะเข้าไปอำเภอภูสิงห์นะครับผมในตัวอำเภอภูสิงห์เนาะเป็นอำเภอเล็กๆครับผมที่แยกออกมาจากอำเภอคูขันนะครับผม กับเป็นอำเภอที่แปลว่าติด ชายแดนเนาะติดชายแดนกัมพูชานะครับผม ทางด้านหลังผมผลไปทะลุช่องชะง่ำได้นะครับผม ไปเที่ยวช่องชะง่ำหรือว่าจุดชมวิวพระยากูปีออกไปทั้งพุ่นแล้วครับ แต่ตอนนี้เขาจะเข้าไปในตัวอำเภอนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นนี่นะครับผมบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับผมเขียววัดทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่ บรรยากาศดีมากๆครับผม ขนาดตอนนี้ บ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงก็บรรยากาศดีครับ เพราะว่า ฟ้าครึมๆเนาะ ดีครับ ช่วงที่จะเข้าแบบว่าตัวอำเภอเนาะนี่นะครับ อำเภอภูสิงห์อยู่ข้างหน้านี่ครับผมนี่ฮอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในอำเภอภูสิงห์เนาะ เป็นอำเภอเล็กๆครับผมแต่เศรษฐกิจดีมากนะครับผม ค้าขายก็คึกคักครับ นี่ แต่คนก็มาเที่ยวหลายอยู่ด้วยครับผม พอมีจุดเที่ยวเยอะนะครับผมในอำเภอภูสิงห์เนี่ย วัดไผ่พัฒนาหลวงปู่สวงแล้วก็จุดชมวิวพระยากูปีเนาะไปช่องสะง่ำครับผม นี่ครับบ้านภูสิงห์นะครับผม บ้านภูสิงห์ฮอดแล้วนะครับ เป็นตลาดเล็กๆเป็นอำเภอเล็กๆอีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ครับ เข้ามาในตัวอำเภอเพิ่นแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับที่ว่าการอำเภออยู่ขวามือเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งศาลหลักเมืองครับเนี่ย ศาลหลักเมืองอำเภอภูสิงห์นะครับผม โอ้ยมานี่ ครับ ต่อไปก็เป็นตลาดนะครับผมเลี้ยวซ้ายไปนี่ไปทางโรงพยาบาลครับผม ไปทางโรงพยาบาล ภูสิงห์เนาะ โอ้ ทาง ฮอดแล้วตลาดนะครับผมมีแต่ผลไม้เต็มเบิดเลย ช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบเทศกาลแซนโดนตาแล้วพี่น้องเอ้ยผลไม้หลากไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่ขายดีแฮงนะครับผม คึกคักนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าเป็นประเพณีแซนโดนตานะครับ
เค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 ร้านชานมโรเบิร์ต
เดินทางต่อครับพี่น้องครับผม ตัวนี้ก็เป็นทางลงนะครับผม ลงเนินเนาะ ลงเนินไปที่ อ่า โรงพยาบาลนะครับผม โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้านะครับ นี่นะครับเป็นตลาดน้อยๆตลาดเล็กๆนะครับผม ของในตัวอำเภอภูสิงห์นะครับผม
ตรงที่คูสี
จั่งซี้นะครับผมบรรยากาศในอำเภอแถวบ้านนอกเราก็แบบนี้นะครับผม
จุดขาย
บ่คือในเมืองใหญ่เนาะ เมืองใหญ่รถราหลายนะครับผม นี่ครับผมโรงพยาบาลอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับท่านที่รับชมคลิปก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อครับที่รับชมคลิปนะครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดหัวใจให้นำด้วยครับผม กดติดตามนำแหน่นะครับผม
เปิด ไม่
ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผม
เปิด
ขอทุกท่านจงโชคดีครับ ขอบคุณครับ